สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับยายนกเกาหลีอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายนกเกาหลีไม่ได้มาทำกับข้าวค่ะ แต่จะพาไปเที่ยวหมู่บ้านฝรั่งเศสเขตพาจูนะคะ ซึ่งสมัยก่อนก่อนที่จะมีโรคโควิด ก็จะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ไปเที่ยวกันเยอะแยะเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเที่ยวเราก็เติมพลังด้วยคิมผับ ฝีมือยายนกกันก่อนค่ะ ซึ่งคิมผับนี้ก็จะใส่ชีสด้วยนะคะ เมื่อทานคิมผับแล้วเราก็ขึ้นรถไปเลยค่ะ โดยคุณพ่อบ้านนะคะ ก็จะเป็นคนขับรถพาพวกเราไปค่ะ ในสมัยก่อนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ได้เดินทางไปเที่ยวที่เขตพาจูเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ทุกวันนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะเรานั่งรถจากบ้านของเรานะคะ ผ่านทางด่วนไปทางอินซันนะคะ ท้องฟ้าสวยงามมากเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงพาจูแล้วนะคะ เราจะผ่านมอกจากลโมกนะคะ หรือว่าซอยที่มีร้านอาหารมากมาย นั่นเองนะคะ ซึ่งสมัยก่อนจะคลาคลั่งไปด้วยรถของนักท่องเที่ยว ชาวต่างชาติและชาวเกาหลีที่มาทานอาหารนะคะ แต่ทุกวันนี้ก็บางเบานะคะไม่มี นักท่องเที่ยวเหมือนกับแต่ก่อนแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยค่ะ ค่ะมาถึงแล้วนะคะ ในสมัยก่อนรถจะเยอะมากเลยค่ะ แต่ทุกวันนี้ไม่มีรถเลยค่ะ เพราะพิษโควิดนั่นเองนะคะ
3,000원이라고 그랬냐?
เราจะเข้าไปโดยผ่าน
내려가는 게 낫지.
ที่กั้นนะคะ โดยไม่มีพนักงานนะคะ เรามาตั้งแต่เช้าเลยค่ะ มาถึงที่นี่ก็ประมาณ 10 โมงนะคะ จะมีรถอยู่1คัน รถของเราเป็นรถคันที่2นะคะ เงียบเหงามากเลยค่ะ
내렸네.
แต่ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ไม่ย่อท้อเดินกันต่อไปนะคะ ไปดูซิว่ามีอะไรบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะหนาวมากน้ำเป็นน้ำแข็งเลยนะคะปกติตรงนี้เป็นน้ำพุนะคะ หนาวมากจนเป็นน้ำแข็งหมดเลย 아빠와 아들 놀러 왔었는데 손님이 없고 관광 없으니까 좀 안타까워요. สมัยก่อนนะคะ ตอนที่ยังไม่มีโรควิบวับ คนก็มาเที่ยวเยอะแยะ ตอนนี้ไม่เหลืออะไรเลย เหลือแต่ความว่างเปล่าค่ะ 거기 뭐. ตอนนี้แดดเริ่มออกมาแล้วนะคะ ฝั่งโน้นนะคะที่เห็นเป็นน้ำนะคะขาวๆ เมื่อฝ่าผ่าน ข้ามแม่น้ำไปนะคะ ก็จะเป็น เกาหลีเหนือนะคะ ฝั่งโน้น สามีว่าอย่างนั้นนะคะ ห่วย ตาจิน
동영상.
ทริปนี้เป็นทริปที่เราได้มาเที่ยวด้วยกันทั้งหมด 4 คนพ่อแม่ลูกนะคะ หลังจากที่ ลูกชายคนโตเข้ามัธยมปลายแล้วเราก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะไปเที่ยวด้วยกันค่ะ ทริปนี้ถือว่าเป็นทริปพิเศษมากเลยค่ะ 우리 아들이요. 멋있어. 예뻐ลูก ไปค่ะจ้า ตรงนี้เข้าไว้ให้ถ่ายรูปนะคะ
춥다 장갑 껴.
장갑안 가져왔어. 차 안에 써 있어.
자.
ค่ะร้านนี้นะคะเป็นร้าน เซรามิกทำมือ สามารถที่จะให้นักท่องเที่ยวนะคะได้เข้าไป หัดทำหรือว่าเชห้อม ไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำ แจกันหรือว่าจะเป็นเครื่องใช้ในครัวเรือนนะคะ สามารถเข้าไปทดลองทำที่นี่ได้นะคะ ทำเป็นที่ระลึกก็ไม่เลวเลยทีเดียวค่ะ ส่วนร้านนี้เป็นร้านกาแฟ ร้านชานะคะ ค่ะจ้าลูก นี่เป็นร้านเสื้อผ้าค่ะ ตอนคืนเวลาเปิดไฟคงจะสวยนะคะ ร้านเสื้อผ้าค่ะ ตรงนี้ก็คือการทำ ฮางซูก็คือน้ำหอม น้ำหอมทำมือนะคะ ร้านนี้ ตอนกลางคืนเวลาเปิดไฟคงจะสวยนะคะ ตอนนี้เป็นตอนกลางวัน ไม่เปิดไฟค่ะ โอเค เขียนก็มาร้องแก๊ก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 อยู่นะคะ มาต้อนรับคน นกกางเขนหรือว่าภาษาเกาหลีเรียกว่ากาชีนะคะ เป็นนกที่ ซ่อนหลันหรือว่าวันปีใหม่เขาจะนำข่าวดีมา ฝากคนเกาหลีนะคะ เขาเชื่อกันอย่างนั้น ถ้ามาตอนกลางคืนคงจะเปิดไฟสวยมากเลยนะคะ นี่เรามาตอนกลางวันก็เลย ไม่เห็นแสงสีอะไรนะคะ 거기야 서 세 명 빨리. 얼굴 돌려와봐. ว้าว สามหนุ่มสามสไตล์นะคะ สามหนุ่มของยายนกเกาหลี <laughs> ดูแล้วมีความสุขค่ะ ค่ะ สำหรับทริปพาจูเป็นทริปสั้นๆนะคะ หลังจากที่เราไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกันพ่อแม่ลูกมาเป็นเวลานาน เรารู้สึกว่ามีคุณค่ามากเลยนะคะ ถึงแม้อุณหภูมิจะหนาวถึง -8 องศา แต่เราก็สามารถที่จะเดินท่องเที่ยวไปด้วยกันได้นะคะ รู้สึกมีความสุขมากเลยค่ะ ค่ะ สรุปว่าเรามาเร็วเกินไปนะคะ ตอนที่เราจะกลับก็มีรถมากมายหลายคันมาจอดแล้วนะคะ สำหรับทริปนี้นะคะ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ช่วยกรุณากดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้กับยายนกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ